ที่ประชุมสมัชชาการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 14 มีมติเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณายกเลิกการใช้กัญชาเสรีและให้ใช้กัญชาเพื่อทางการแพทย์เท่านั้นระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายบังคับใช้ขอให้มีมาตรการควบคุมห้ามผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีซื้อขายแจกครอบครองและใช้กัญชาห้ามโฆษณาเชิญชวนจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสร้างความเข้าใจที่ไม่เหมาะสมและให้สถานศึกษาทุกระดับเพิ่มความเข้มงวดกับนักเรียนและกำหนดมาตรการป้องกันที่เหมาะสมและสอดคล้องกับระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการโดยมติดังกล่าวจะนำเข้าสู่วาระการประชุมคณะอนุกรรมการจัดสมัชชาการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนเสนอต่อคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติพิจารณามอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ภาคีขับเคลื่อนกรุงเทพเพื่อเมืองที่เขียวกว่าระดมความคิดเห็นกับผู้เชี่ยวชาญถึงแนวทางการพัฒนาพื้นที่สีเขียว 15 นาทีผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่ากทมระบุว่าสวน 15 นาทีเป็นโจทย์ใหม่ในยุทธศาสตร์เมืองต้องคำนึงถึงมิติทั้ง 4 ด้านคือมิติสิ่งแวดล้อมเพื่อรับมือและปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปมิติสังคมเพื่อให้เป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับคนทุกกลุ่มวัยมิติด้านเศรษฐกิจเพื่อสร้างสรรค์และส่งเสริมระบบนิเวศเศรษฐกิจระดับย่านและเมืองและมิติธรรมาภิบาลในแง่ของการจัดเก็บภาษีการใช้ประโยชน์ที่ดินและการบริหารจัดการพื้นที่งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับกระบวนการสร้างพื้นที่สีเขียวคุณภาพเข้าถึงได้สะดวกต้องเริ่มจากการจัดหาพื้นที่พิจารณาศักยภาพของพื้นที่การออกแบบโดยคำนึงวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานทุกกลุ่มภายใต้แนวคิด Universal Design ที่สำคัญต้องไม่อยู่ใกล้กับสวนเดิมในรัศมี 800 เมตรเอื้อให้กิจกรรมของชุมชนต่อการส่งเสริมสุขภาวะของทุกคน นายจำลักษณ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเปิดประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์พื้นที่รองรับการอพยพบ้านเวียงหงล้านนาหมู่ที่ 12 ตำบลแม่เมาะและบ้านใหม่ฉลองราชหมู่ที่ 8 ตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครั้งที่ 1/2565 โดยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่รังวัดชี้แนวเขตเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ให้เร็วขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ซึ่งถือเป็นความคืบหน้าล่าสุดการดำเนินการของคณะทำงานการออกเอกสารสิทธิ์ในแปลงรองรับการอพยพครั้งที่ 5 และ 6 จากพื้นที่อยู่ดั้งเดิมรอบเหมืองและโรงไฟฟ้าแม่เมาะ 2 หมู่บ้าน 2 ตำบลจำนวน 896 ครัวเรือนให้แล้วเสร็จตามกำหนดภายใน 60 วันพร้อมให้เลขาจัดทำรายงานเสนอต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรถึงความคืบหน้าเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป